ปึ้ง
ค่ะ ค่ะ
เออ
ข่าวดีเหรอ มีข่าวดีทุกวันนะ
อา
อ่า
อาทิเช่น
ก็ใกล้วันเกิดแล้วอาจจะมีของขวัญอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เหรอ
เออคิดว่าเป็นการคุกเข่า
เออ
หรืออะไรงี้ไหมคะ?
เออไม่รู้เหมือนกันน่ะ ไม่อยากคาดหวังกลัวผิดหวัง
อา แล้ว
อ่
เออ
แล้ววันเกิดปีนี้มินอยากได้อะไร
า จริงๆมินก็เออยิ่งโตยิ่งไม่ค่อยอยากได้อะไรนะ
เออ
มันเหมือนมันเรียบง่ายไปหมดแล้วอ่ะเออได้มาหมดแล้วก็เลยรู้สึกแบบแค่อยากมีความสุขเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากเจอเพื่อนกินข้าวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม เอองานโอเค
อืม
ชีวิตส่วนตัวโอเค มันก็เหลือเรื่องเดียวเนาะ
เออ
อืม
<laughs>
ชงเก่งนะคะ
เออ
รออยู่หรือเปล่า?
เออ มินว่าอาจจะแบบรอเคลียร์งานมากกว่า เพราะช่วงนี้เขาก็ยุ่งๆด้วย
เออ
จริงตอนนี้ถ้าถามความพร้อมเราพร้อมไหม?
เออ
ถ้าความพร้อมในทุกๆด้าน ยกเว้นเรื่องงานน่าจะพร้อมนะคะ
อ
ค่ะ
ใช่ แต่ถ้าตารางเวลางานอาจจะยังไม่เท่าไหร่ค่ะ
า เออ แล้วถ้าสมมุติ wedding ไปด้วย แล้วทำงานไปด้วยได้ไหมคะ?
อาจจะยากอยู่นะคะใช่ใช่
เออ
ได้คุยกันไหม ได้คุยกันเรื่องนี้บ้างไหมว่า เฮ้ย เมื่อไหร่ หรือว่าเรา ไม่ใช่เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ที่เราจะประกาศให้คนเขารู้กัน อะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเขาขอก็ประกาศเลยค่ะ
เขาขอยัง
<chuckles>
เขาขอยัง
เขายังไม่ขอ
จริงเหรอ?
เราสวย standby ไว้ไหมพี่มิน
ใช่ เอ่อก็ก็มีทาเล็บอยู่บ้างนะอะไรอย่างเงี้ย
เออเตรียมความพร้อม
เริ่มมีสัญญาณแล้วใช่ไหมคะ
อะไรนะ
แสดงว่าเริ่มมีสัญญาณเราเลยเตรียมความพร้อม
มินว่ามันก็เริ่มเริ่มเริ่มค่อนข้างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ครอบครัวแบบครอบครัวก็ค่อนข้างจะถามถามละอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เราจับโป๊ะเขาได้ไหมมินว่า ถ้าสมมุติว่าวันนั้นที่เขาจะคุกเข่าจริง ๆ เงี้ยค่ะ
อุ๊ยอ่ะก็อาจจะรู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เขา เขาเป็นคนมีความล่อกแล่กไหม?
ไม่มีเขาเป็นคนเดียวที่เซอร์ไพรส์มินได้อ่ะอ๋อ
เหรอ? อ
เออ
แปลว่าทุกครั้งเคย
า
แต่ว่า
จับไม่ได้เลย
เคยเคยมีเหตุการณ์ที่จับไม่ได้อยู่สองสามครั้ง
อา
เออแต่บางครั้งก็จับได้แล้วก็เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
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 จริงมันมี moment ที่แบบว่าเขาไปคุยกับพ่อแม่เราแบบ สอง แบบเดี่ยว ๆ เลย โดยไม่มีเราอะไรอย่างงี้มีบ้างไหม?
เออ
มีนะคือตอนเนี้ยเขาเข้ามาร่วมทำที่บ้านใช่ไหมของที่บ้านมีแล้วก็เขาก็มีเวลาประชุมกันตลอดเลย
อา
เวลาเราถ่ายละคร
อ๋
เออ
ใช่เราก็เขาก็คุยกันได้ตลอดเลยค่ะ
อ เราก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะเอา อัปเดต หรืออะไรยังไงกันเมื่อไหร่
ใช่ใช่เพราะว่าเรามัวแต่อยู่ในกองเนี่ยก็เพิ่งมาจากกองถ่ายใช่มันก็เขาก็มีเวลาประชุมกันตลอด
อ๋อ แต่ก็พยายามแบบสวยทุกวันใช่ไหมคะ?
เรา
ช่วงนี้
<chuckles>
ต้องสวยทุกวันอยู่แล้วเอ
อ๋อ เหรอ
เออ
อ
ชุดเชิ้ตอะไรมันต้องแบบมีคิดทุกวันไหม พรุ่งนี้จะเป็นประมาณนี้ แบบคุมโทนไว้ก่อน คุมโทนไว้ก่อนช่วงนี้ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่มินบอกเขาว่าแบบ ถ้าจะเซอร์ไพรส์อะส่งเพื่อนมาแต่งตัวให้ด้วยนะ
อ๋อ <chuckles> อ๋อ เหรอ
ใช
คือ่สั่งไว้เลยเป็นการสั่งการ
ใช่แต่ว่าเขาไม่เคยแอบคุยกับพ่อแม่แต่เขาแอบคุยกับเพื่อนสนิทมิน
เอ๊ย
มีครั้งหนึ่งมินไปห้องน้ำ
เออ
เออแล้วมินก็แบบไปร้านญี่ปุ่นเนี่ยแหละแล้วมินก็เฮ้ยไปห้องน้ำก่อนแบบปวดมากเลยแล้วก็พอกลับเข้ามาก็ทุกคนก็มีพิรุธ
เออ เออ เออ
ทุกคนก็แบบว่าแล้ว
เออ
ล่อกแล่ก
ก็แล้วก็เงียบทั้งห้องเลย
ๆเลย เออ
เออ
แล้วมินก็แปลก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 ๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วทุกคนก็เหมือนทำหน้าเลิ่กลั่กเพื่อนสนิทมินอะเลิ่กลั่กมาก
เออ
อืม แล้วเราได้ถามไหม
เออแบบโป๊ะสุดๆก็
เออ เราได้ถามเพื่อนไหม?
ไม่ได้ถามค่ะแต่คิดว่าเขาคงคุยคุยอะไรกันสักอย่าง
เออ เพื่อนก็ไม่บอกเหรอ
ก็พอคาดคั้นเพื่อนก็อย่ายุ่งนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็รู้แล้วแหละว่าต้องเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เรารู้
ก็อาจจะใช่
อ่าซึ่งมันก็มีอยู่เรื่องเดียว
อ่าอ่าอ่า
เออใช่แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ
แต่ถามความพร้อมก็คือพร้อมยื่นเลย
ก็พร้อมนะพร้อม
เหรอ
เออจังหวะนิ้ว
เออ
เออ
ค่ะได้อยู่นะยัง
เอ
เออ
ว่างยังว่างอยู่นะ
อ
มีดีไซน์ไหมว่ามันต้องแบบสกิกกะหลัดให้มันกระทบตาอะไรเงี้ย
ไม่ไม่เป็นไรค่ะเอาเอาอะไรก็ได้ที่แบบเขาให้จากใจ
หรอ เออ
ใช่ที่เหลือเดี๋ยวซื้อเองได้ค่ะ
ถ้าเขาให้แหวนดอกไม้อ่ะ
ได้ชอบ
จริงเหรอ
เออ
คือคือมินเป็นคนไม่ยึดติดกับอะไรเลยคือแบบนึกถึงฝรั่งที่เขาให้แหวนเกลี้ยงๆกันแล้วมันน่ารักอ่ะหรือว่าเอาดอกไม้มาทำอะไรที่มันเป็นสีแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยมินก็คือได้หมดเลยขอแค่มันมาจากเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ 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 ก็ได้ เออ เออ <laughs> ความหวานก็คือช่วงนี้เขาหวานพิเศษไหมคะมิน
ก็ตั้งแต่สัมภาษณ์สื่อไปล่าสุดอ่ะ
อ่าอ่า
ก็ดีกรีก็คือขึ้นเลยอ่ะ
เออ
หวานหวานตัดขาเลย
เออ
ใช่
มันยังไงมันแตกต่างจากก่อนหน้านี้ยังไงฮะ
มินว่าเขาก็อาจจะรู้สึกเปิดเผยมากขึ้นด้วยมั้งคะคือก่อนหน้านี้เขาอาจจะยังเกรงๆ
เออ ปลดล็อกไปปลดล็อกเขา
เอ่อเอ่ออาจจะยังเหมือนให้เกียรติเรา
เออ
เออเพราะว่าเราก็แบบเป็นที่รู้จักเนาะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัวว่าเขาจะแบบทำอะไรไม่รู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออเขาแต่ตอนนี้เหมือนเขาค่อนข้างค่อนข้างรู้ว่าเราก็เปิดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนแบบเออไปไหนมาไหนก็เคยแบบเหมือนก้มผูกเชือกรองเท้าให้กลางพารากอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ประเจิดประเจ้อเออ อ่า
เราก็แบบเฮ้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก่อน
เออแสดง
ค่ะ
เออ
ว่าณตอนนี้เขาก็เริ่มแบบชินกับการทำตัวหวานออกสื่อแล้วอะไร
เขาก็รู้สึกว่าคือเขาเป็นสุภาพบุรุษมาตลอด
ค่ะ
แบบเป็นสุภาพบุรุษดูเป็น gentleman คนหนึ่งเลยเออตั้งแต่เป็นเพื่อนกันสิบกว่าปีแล้วอะ
เออ เออ
แล้วก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาไม่มีโอกาสได้ทำแล้วทำไม่ได้
อ๋อเหมือน announce ไปวันนั้นก็คือเหมือนการปลดล็อกเขาแล้วเขาก็เลยเหมือนจัดเต็มให้เราเลย
เออ เขาอะไรที่ไม่กล้าอาจจะกล้าเอ่
อ่า
ออะไรที่แบบแต่ก่อนมันเคยมีเส้นของความเป็นเพื่อนแล้วทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ทำได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็คือจาก low sugar ทุกวันนี้ก็คือกลายเป็นหวานสองร้อยอย่างเงี้ยเหรอ
High sugar
จาก zero cal ก็ตอนนี้ก็คือแบบเต็มร้อย
เออ เออ
เขามี feedback จากพี่ๆนักข่าววันที่แบบสับวันนั้นอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะมิน
เขาชอบเขาบอกว่าโอ้
เอาเอาเป็นทรงจอยเหรอ
เออ
ไม่เขาไม่ก็วันนั้นพี่ๆนักข่าวก็น่ารักกับเขามาก
อ่าอ่าอ่า
ยืนยิ้มตาหวานใส่เขาเลยจนมินแบบ
มองแต่ผู้ชาย
แหมเอออะไรอย่างเงี้ยละมุนมากลูกอะไรอย่างเงี้ยบอกมินก็เออดีค่ะดีใจที่ทุกคนชอบ
เออ แปลกๆแต่แฟนหนูเนาะ
แปลกแปลกแปลก
<laughs> เขาก็เลยรู้สึกเขาก็เลยรู้สึกว่าเออมันสนุกอ่ะ
อ่า
เออกลายเป็นว่าชอบพี่ๆสื่อมวลชน
เออ
เอ้ย
อีกสักงานไหมล่ะ
เออ พี่ๆสื่อก็ชอบบอกว่าไม่ตายไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออไม่ตายไหม
อีกไหมอีกไหมรับรับอีกไหม
รับอีกไหมล่ะรับอีกไหมล่ะ
รับอีกไหมดูเขาโอเคนะ
รับได้รับคู่ได้ค่ะ
เออ
เอออันนี้ยังไม่ได้ออกคู่ไง
เดี๋ยวเจมินดันเข้าวงการเอง
เอ้ยฮะ <laughs> แค่สัมภาษณ์ก็พอ
อ่าโอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เจิด อ่ะ อ่ะพี่มินตรงนี้หนึ่งสองหนึ่งสอง โอเคหนึ่งสองโอเค
คุณกล้องนี้นะหนึ่งสอง ต่อด้วยนะ
อ่ามินนี่เนาะ
ว้ายมินสวยมาก ว้าย
นี่ก็สวยขึ้นไปทำอะไรมา
เออ